ในการบรรยายครั้งแรก ท่านได้กล่าวว่าความรักก็คือทุกข์ มันกัดเจ้าของความรักกัดเจ้าของ อย่างนี้เป็น จริง เสมอไปหรือ
นี่พูดไม่หมด จะความรักหรือความไม่รักอะไรก็ตามที่ยึดถือว่าของฉัน ต้องยึดถือว่าของฉันจึงจะกัดเจ้าของ ความรักนั้นต้องถูกยึดถือว่าของฉันจึงจะกัดเจ้าของ แม้ความไม่รักในทุกๆอย่างถ้าไปยึดถือว่าของฉันจะกัดเจ้าของทั้งนั้น มันขาดคำว่ายึดถือสิ่งที่ยึดถือทุกสิ่งจะกัดเจ้าของ ขอใช้คำว่าทุกสิ่งทุกสิ่งยึดถือแล้วกัดเจ้าของ <coughs> ทีนี้มันมีต่อไปว่าเรามีสิ่งนั้นได้เราเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นได้เราใช้สิ่งนั้นได้เรากินสิ่งนั้นได้ โดยไม่ต้องยึดถือ มันก็ไม่มีความทุกข์